ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะฮะวันนี้เราจะมาเปิดแพ็คของ Hot Wheels เป็น Datsun สองสี่ศูนย์ Z นะครับ หรือนิสสันนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคลาสสิกเลยนะครับ เป็นรุ่นพี่ของตัว สามห้าศูนย์ และ สามเจ็ดศูนย์ ที่เราเคยทำให้ดูนะฮะ มันจะมี สองสี่ศูนย์ Z นะครับ สามร้อย Z สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว สามเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่อันนี้เป็นรุ่นแรกเลย นี่มาแกะดูกันดีกว่า เราเคยรีวิวตัว สามเจ็ดศูนย์ ไปแล้วนะครับ มาแกะดูกัน คลาสสิกมากๆ สีดำนะครับ ตัวนี้มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ datsun สองสี่ศูนย์ นะครับ สีดำเนียนมากๆ ตัว datsun ตัวนี้เขาจะดีไซน์มาให้แบบข้างหน้ามันจะยาวๆหน่อยนะครับ เหมือนรถสมัยยุคนู้นนะฮะ เห็นวิ่งในไทยไม่กี่คันนะครับ มันจะเป็นรถคลาสสิกด้วย ทำมาได้เนียนมากเลยครับ นี่ Make in Malaysia นะครับ datsun สองสี่ศูนย์ Z แม็กนี้สวยนะครับ เป็นขอบสีทองนะ ไฟก็ชัดเจนนะครับ บรรท้ายนี่ดูคลาสสิกมากเลยอะ พวกยุคเจ็ดสิบ ยุคแปดสิบเนี่ยต้องบรรท้ายอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ